โรงเรียนเทศบาลหนึ่งสันติสุข ได้เปิดการจัดการเรียนการสอน เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยใช้ชื่อโรงเรียนว่าโรงเรียนอนุบาลสามขวบ และได้นำเด็กอนุบาลสามขวบจากโรงเรียนบ้านป่าแงะ โรงเรียนบ้านป่าเส้า และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสามัคคี หมู่ สิบหก มาอยู่ในการดูแลของโรงเรียนอนุบาลสามขวบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้รวมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านศรีรุ่งเรือง หมู่ สิบห้า มาอยู่ในการดูแลของโรงเรียนอนุบาลสามขวบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รายงานการจัดตั้งโรงเรียนอนุบาลสามขวบ เป็นโรงเรียนเทศบาลตำบลป่าแงะ วันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ พร้อมกับเปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงสาม และชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนอนุบาลสามขวบ เป็นโรงเรียนเทศบาลหนึ่งสันติสุข โดยจัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงสาม พร้อมกับนำนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม ไปทำการเรียนการสอนที่โรงเรียนเทศบาลสอง สามัคคีราษฎร์รังสรรค์ สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลป่าแงะ ปัจจุบัน โรงเรียนเทศบาลหนึ่งสันติสุข จัดการศึกษาในระดับปฐมวัย ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงอนุบาลปีที่สาม ภายใต้สังกัดเทศบาลตำบลป่าแงะ บริหารโดย นายมงคลเชื้อไทย นายกเทศมนตรีตำบลป่าแงะ นายทิวาสุริยะ รองนายกเทศมนตรีตำบลป่าแงะ นางสาวอรพรรณทองลิ้ม ผู้อำนวยการกองการศึกษา เทศบาลตำบลป่าแงะ บุคลากรโรงเรียนเทศบาลหนึ่งสันติสุข ประกอบด้วย ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครู เจ้าหน้าที่ธุรการและพนักงานราชการ มีการบริหารโดยการจัดทำแผนทั้งหมด สาม แผน หนึ่ง แผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สอง แผนงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด และ สาม แผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านวิชาการ มีการจัดประสบการณ์ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลหนึ่งสันติสุข ส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา มีการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หลักสูตรพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ ในระดับปฐมวัย รายวิชาภาษาจีน วิชาภาษาอังกฤษ วิชาพลศึกษา วิชาว่ายน้ำ วิชาภาษาไทย และวิชาคณิตศาสตร์ การสนับสนุนงบประมาณ หนึ่ง ค่าจัดการเรียนการสอนตามโครงการเรียนฟรี สิบห้า ปี สอง สนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลตำบลป่าแงะ และ สาม หน่วยงานภาครัฐและเอกชน เช่น สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติตำบลป่าแงะ